สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาพรนันทน้อย รหัสนักศึกษา 584991064วันนี้จะมาพูดถึงกลไกการคลอดนะคะ ในระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ก่อนจะมาพูดถึงกลไกการคลอดเราจะต้องรู้องค์ประกอบของการคลอดนะคะ มี 6P 1 คือ power มีทั้งหมด 2 แรงคือ primary power คือแรงหดรัดตัวของมดลูก 2 secondary power คือแรงเบ่งของมารดา P ที่ 2 คือ passage มี 2 ส่วนคือ bony passage และ soft passage bony passage จะมีแบ่งออกเป็น false pelvic และ true pelvic ซึ่งจะมี linea terminalis นะคะ เป็นตัวแบ่ง ข้างบนของ linea terminalis นะคะ จะเป็น false pelvic ส่วนข้างล่างจะเป็น true pelvic นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ระนาบด้วยกันนะคะ คือ 1 pelvic inlet ค่ะเป็นรูปวงรีนะคะ คือจะมีจุดยึดคือ promontory of sacrum และ pubic symphysis นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปจะเป็น mid pelvic นะคะ mid pelvic ก็จะมีจุดยึดอยู่ที่ ischium spine นะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 10 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปจะเป็น pelvic outlet นะคะ pelvic outlet นะคะ จะมีจุดยึดอยู่ที่ sub pubic arch นะคะ ซึ่งจะมีมุมใต้กระดูกมากกว่า 85 องศาค่ะ แล้วก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 11.5 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปก็จะเป็น soft passage นะคะ soft passage จะประกอบไปด้วยมดลูกส่วนล่าง มดลูก แล้วก็จะเป็นช่องคลอดแล้วก็ฝีเย็บค่ะ ต่อไปจะเป็น passenger ค่ะ passenger นะคะ ก็คือสิ่งที่คลอดออกมาทางช่องคลอดนะคะ ก็จะมีทารกรกน้ำคร่ำเยื่อหุ้มทารกค่ะ ศีรษะของทารกนะคะ จะประกอบไปด้วย frontal suture coronal suture และ sagittal suture นะคะ รวมกันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะเรียกว่าตรงนี้จะเรียกว่า anterior fontanelle ค่ะ ข้างหลังนะคะจะเป็น lambdoidal suture นะคะ แล้วก็ sagittal suture นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ข้างหลังตรงนี้จะเรียกว่า posterior fontanelle ค่ะ ต่อไปจะเป็น P ที่ 4 นะคะ คือ position คือท่าคลอดที่เหมาะสมที่สุดของมารดาคือท่าคลอดท่าศีรษะสูงนะคะแล้วก็ P ที่ 5 ก็คือ physiological นะคะ ก็คือจะเป็นสภาพร่างกายของมารดา แล้วก็จะเป็นโรคประจำตัวของมารดาค่ะ P ที่ 6 ก็จะเป็น psychological นะคะ ก็คือความเครียดความกลัว แล้วก็กลัวเจ็บความกลัวเจ็บของมารดาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลไกการคลอดค่ะขั้นที่ 1 คือ engagement คือส่วนนำของทารกนะคะ เข้าสู่อุ้งเชิงกรานค่ะ ประเมินจาก 1 หน้าท้องลดค่ะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อย 2 fundal grip คือการคลำหายอดมดลูกค่ะ ว่าลดลงจาก4ส่วน4 3ส่วน4หรือเหนือระดับสะดือ 3 คือ pelvic grip pelvic คือการคลำหาส่วนนำของทารกว่าเป็นศีรษะหรือว่าเป็นก้นนะคะ คือจากนั้นก็จะคลำดูนะคะว่าส่วนนำของทารกขยับคอนได้ไหม ถ้าสมมติว่าขยับคอนได้แปลว่าส่วนนำของทารกยังไม่เข้าสู่อุ้งเชิงกรานค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าส่วนนำของทารก ขยับคอนไม่ได้ แปลว่าเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนที่ 4 คือ bilateral inguinal grip คือการสอดมือเข้าหากัน ของที่ขาหนีบของมารดานะคะ คือถ้าสอดมือเข้าหากันได้ แสดงว่าศีรษะของทารก หรือว่าส่วนนำของทารกนะคะ ยังไม่เข้าสู่อุ้งเชิงกรานค่ะ แต่ถ้าสอดมือเข้าหากันไม่ได้แปลว่าส่วนนำของทารกเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจภายในดู station นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าส่วนนำของทารกนะคะ อยู่ตรงกระดูก ischium spine พอดีนะคะ ก็จะให้ station นี้เป็น0ค่ะ จากนั้น descent นะคะ ข้อ 2 คือ descent descent คือ การที่ ส่วนนำของทารกนะคะ เคลื่อนต่ำลงค่ะ คือจะมีปัจจัยอยู่ 4 ปัจจัยนะคะ คือ 1 แรงดันจากน้ำคร่ำ 2 แรงดันจากยอดมดลูกที่กระทำต่อ ก้นของทารกนะคะ โดยขณะที่มดลูกกำลังหดรัดตัวค่ะ 3 คือแรงเบ่งจาก กล้ามเนื้อหน้าท้องของมารดา 4 คือแรงยืดเหยียดของทารกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกลไกที่ 3 คือ flexion flexion เกิดจากการคือการก้มของทารกนะคะ คือจะเข้าสู่อุ้งเชิงกรานค่ะ จะเอาส่วนที่เล็กที่สุดนะคะ เข้าสู่อุ้งเชิงกรานค่ะ จาก OF 11 11.5 เซนติเมตรนะคะ จะเป็น SOB เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 9.5 เซนติเมตรค่ะ ต่อจากนั้นจะเข้าสู่กลไกขั้นที่ 4 นะคะ คือ internal rotation ค่ะ คือการ ในที่นี้นะคะจะเอาเป็น LOA ค่ะ จากนั้น จะเข้าสู่ internal rotation คือเอา ทารกนะคะ จะเอาเส้น sagittal suture นะคะ อยู่ในแนว AP diameter นะคะ ก็จะคือศีรษะของทารกนะคะ จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา 45 องศาค่ะ เพื่อให้เส้น sagittal อยู่ในแนว AP diameter นะคะในช่วงนี้นะคะ มารดาจะรู้สึกว่าเจ็บครรภ์ค่ะ จะมี body show ค่ะ แล้วก็บางรายจะมีน้ำคร่ำแตก ปากมดลูกจะเปิดอยู่ที่ 10 เซนติเมตรค่ะ เกิด head sign และ head crown ค่ะ head sign คือจะเห็นศีรษะของทารกอยู่ที่ 2-3 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ head crown นะคะ เมื่อมารดาหยุดเบ่งนะคะ ศีรษะของทารกจะไม่หมุนกลับนะคะ ต่อไปผู้คลอดจะต้องพิจารณาตัดฝีเย็บนะคะ ซึ่งจะไม่ทำทุกรายค่ะ ในกรณีตัดฝีเย็บก็จะเช่นเด็กหัวโต การตัดฝีเย็บมีอยู่ 2 แบบคือ medial episiotomy นะคะ คือซ่อมแซมได้ง่าย เสียเลือดได้น้อยกว่า แล้วก็แต่ฉีกขาดถึง third degree ได้มากกว่าค่ะ วิธีที่ 2 ชนิดที่ 2 นะคะ ก็คือ Mediolateral episiotomy ค่ะ คือซ่อมแซมได้ยากกว่า เจ็บมากกว่า แต่ฉีกขาดถึง third degree ได้น้อยกว่าค่ะ ซึ่งในวิธีที่ 2 นี้นะคะ จะนิยมทำค่ะ ต่อไปนะคะ ทารกจะเข้าสู่ กลไกที่ 5 นะคะ ก็คือ extension ค่ะ คือการเงยหน้าของทารกนะคะ ซึ่งพยาบาลการปัจจัยที่จะเกิด station นี้จะมีอยู่ 5 ปัจจัยนะคะ คือ 1 แรงต้านจากกล้ามเนื้อค่ะ 2 แรงต้านจาก pelvic floor 3 แรงต้านจาก pelvic symphysis 4 แรงต้านจาก ทิศทางการช่องคลอดนะคะ ก็คือ 45 องศา 5 คือการเงยของ ทารกค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พยาบาลจะช่วยคลอดค่ะ โดย modify Regent maneuver ค่ะ ซึ่งจะใช้พยาบาลนะคะ จะใช้มือด้านที่ไม่ถนัดนะคะ กดบริเวณท้ายทอยของทารกค่ะ แล้วมือที่ไม่ถนัดมือด้านขวานะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะ save perineal ค่ะ มือด้านบนนะคะก็จะกดพอเห็น สีหน้าผากนะคะ แล้วก็จมูกของทารกนะคะ มือด้านที่กดท้ายทอยนะคะ จะช่วยกรวยบริเวณศีรษะค่ะ แล้วมือด้านล่างนะคะ ก็จะ save perineal ค่ะ เมื่อศีรษะของทารกออกมาแล้วนะคะ ทารกจะหมุนกลับอยู่ในท่าเดิมนะคะที่ LOA ค่ะ คือระยะนี้จะเรียกว่า restitution ค่ะ คือการหมุนกลับของทารกนะคะในอยู่ในท่าเดิมคือ LOA ค่ะ จากนั้น พยาบาลก็จะช่วยทำการ suction นะคะ ก็คือหมุนศีรษะของทารก 135 องศาค่ะ คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ 135 องศาค่ะ จากนั้นจะใช้สำลีสองก้อนนะคะ เช็ดบริเวณ หัวตาไปหางตาค่ะ แล้วก็ suction จากปากมาจมูกค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อ suction เสร็จนะคะ เรา ทารกนะคะจะเข้าสู่กลไกต่อไปก็คือ external rotation นะคะ คือพยาบาลจะต้องช่วยให้ทารกหมุนให้เส้น sagittal suture นะคะ อยู่ในแนวขวางค่ะ ก็คือจะหมุนกลับ 90 องศา ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ให้เส้น sagittal อยู่ในแนวขวางค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอน expulsion คือการทำคลอดไหล่นะคะ คือ เราจะโน้มศีรษะ เราจะทำคลอดไหล่บนก่อนนะคะ โดยการโน้มศีรษะของทารกลงค่ะ เมื่อเห็นซอกรักแร้นะคะ เราก็จะโน้มศีรษะขึ้นเพื่อทำคลอดไหล่ล่างนะคะ โดยการโน้มศีรษะของทารกขึ้นค่ะ เมื่อเห็นซอกรักแร้จากนั้นเราจะ ช่วยประคองนะคะ แล้วก็จะใช้มือด้านที่ถนัดนะคะ ประคองศีรษะแล้วคลอด คลอดทารกนะคะ จากนั้นเราจะใช้มืออีกด้านที่ไม่ถนัดนะคะประคอง ลำตัวของทารกค่ะ จากนั้นเราจะใช้ผ้านะคะ เช็ดบริเวณศีรษะของทารกให้แห้งค่ะ แล้วก็เช็ดลำตัวค่ะ จากนั้นเราจะใช้ clamp ตัวที่1นะคะ clamp ห่างจากสะดือของทารกประมาณ3เซนติเมตรนะคะ แล้ว รูดนะคะ รูดเลือดกลับนะคะ แล้ว clamp ตัวที่2ค่ะ ห่างจาก clamp ตัวแรกพอประมาณ จากนั้น paint ด้วยเบตาดีนค่ะ แล้วก็ตัดจากห่างจาก clamp แรกนะคะ ประมาณ 0.5 เซนติเมตรค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ จากนั้นเราจะพาทารกไปอยู่ที่ radiant warmer นะคะ เพื่อ ทำการ ดูแลทารกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ